คุณเข็มทำแบบนั้นกับคุณปรีจริงๆเหรอคะคุณเชน
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ พอเข็มมันรู้ว่าปรีมาร้านคุณลิลลี่วันนั้น อีกวันหนึ่งปรีก็ถูกใส่ร้ายเรื่องสลับสร้อยเพชรให้ลูกค้า
แล้วยายเข็มเพชรเอาเรื่องคุณปรียังไงอะคะแจ้งตำรวจหรือเปล่า
มันไม่กล้าแจ้งหรอกครับ มันรู้ว่ามันใส่ร้ายปรี แต่ต่อให้ไม่แจ้งตำรวจ ตอนนี้ปรีก็เหมือนติดคุกอยู่แล้ว เข็มมันให้ปรีทำงานชดใช้หนี้ค่าสร้อยล้านห้าทั้งที่ลูกค้าได้สร้อยคืนไปแล้ว
อ้าว ถ้าลูกค้าได้สร้อยคืนไปแล้ว ทำไมคุณปรียังต้องชดใช้ล่ะคะ มันนอนเซนส์มากๆเลยนะคะ
เข็มมันบอกว่าปรีทำให้ร้านมันเสียเครดิตไงครับ
แหม ร้านยายเข็มเพชรเนี่ยนะคะต่อให้ไม่มีเรื่องคุณปรีนะก็โดนเมาส์อยู่แล้วล่ะค่ะวันก่อนมี
คุณบูด
ขอโทษค่ะ
แล้วที่คุณราเชนเอาเรื่องนี้มาเล่า อยากให้ลิลลี่ช่วยอะไรคุณปรีหรือเปล่าคะ
ผมไม่กล้ารบกวนคุณลิลลี่หรอกครับ แค่อยากมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมวันนั้นปรีถึงไม่อยากทำงานกับร้านคุณลิลลี่ ปรีเขาไม่อยากมีเรื่องหรอกครับ เพราะรู้ว่าเข็มเวลามันเล่นมันเล่นแรง คุณลิลลี่อย่าโกรธปรีนะครับ ถ้ามีโอกาส ปรีเขาอยากมาทำงานร้านคุณลิลลี่จริงๆครับ
แหม ลิลลี่ไม่โกรธหรอกค่ะ ลิลลี่เข้าใจ แต่ว่าแค่รู้สึกเสียดายค่ะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ร่วมงานกับคุณปรี
ก็จนกว่าจะมีคนช่วยปรีให้หลุดออกจากเข็มได้แหละครับ แต่ต่อให้ปรีไม่ผิด ปรีก็เป็นแค่พนักงาน จะเสียงดังสู้เจ้าของร้านเพชรได้ยังไง แต่ถ้าเป็นเสียงเจ้าของร้านเพชรที่ใหญ่กว่าร้านมันอย่างคุณลิลลี่ก็ว่าไปอย่าง ต่อให้ไม่มีหลักฐานว่าถูกใส่ร้าย แต่ถ้ามีคนรู้ว่าโดนแกล้ง ก็ต้องมีคนสงสารปรีบ้างแหละครับ
นอกจากเราต้องระวังนางเข็มเพชรเนี่ย เราต้องระวังนายราเชนด้วย
หมายความว่ายังไงคะ
ก็ไม่เห็นหรอ ไม่อย่างนั้นเนี่ยนายราเชนจะเอาเรื่องที่นางเข็มเพชรใส่ร้ายเมียมันมาบอกเราทำไมอะ
หมายความว่านี่พี่ตั้งใจเอาเรื่องของพี่ปี เล่าให้คุณลิลลี่ฟัง เพื่อให้คุณลิลลี่เอาเรื่องของพี่ปีไปเมาส์อย่างนั้นเหรอ
โอ้แค่นี้ฉลาดดีเหมือนกันนะ ถ้าจะหาหลักฐานว่าไอ้เข็มเป็นคนเอาสร้อยเพชรใส่กระเป๋าของปรีอ่ะ ชาตินี้ก็หาไม่ได้หรอกเว้ย แล้วปรีก็ดันซื่อไงไปหามาที่บ้านคราวนี้เข้าตีนมาเลยแล้วคนอย่างไอ้เข็มเนี่ยไม่มีทางทิ้งหลักฐานให้จับได้หรอกว่ามันทำเรื่องแบบนั้นน่ะ
เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้นะจะถูกจะผิด มันไม่ได้อยู่ที่หลักฐาน แต่ว่ามันอยู่ที่กระแสปากคน นายราเชนถึงได้มาพึ่งเสียงฉันไงที่ดังกว่าเสียงนางเข็มเพชรอะ
ก็ถ้ามีคนพูดเรื่องนี้เยอะๆว่ามันใส่ร้ายลูกน้องและให้ลูกน้องทำงานใช้หนี้อ่ะ มันไม่ยอมรับหรอกว่าทำเรื่องแบบนั้น
ทางเดียวที่จะทำให้คนเห็นว่า มันไม่ได้ทำอย่างที่คนเขาเมากัน
ก็ต้องปล่อยปรีเป็นอิสระไงและให้ปรีไปทำงานที่ไหนก็ได้ และไอ้เข็มก็ต้องโอเค เพื่อสยบข่าวลือว่ามันใส่ร้ายลูกน้อง ไอ้เข็ม มันตอแหลไม่เคยเปลี่ยนหรอก
แล้วเราจะเริ่มเมาให้ใครฟังก่อนดีคะ
คนอย่างฉันฆ่าได้ไม่ยอมให้ยามผิดอย่างไรจะทำไม่กลัวสิ่งไหนเมื่อไม่ชอบจะเป็นที่สองก็จำเป็นต้องร้ายหอบเปลือกสวยไว้หุ้ม